สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเบิร์สุภูทุกคนค่ะ สวัสดีผู้ติดตามช่องมีนันทิดาชาแนลนะคะหรือว่าไม่มีแสงทองฟินแลนด์จ้าพี่น้องจ้า เช้านี้ก็สิไป เวียกทงสะก่อน <laughs> ไป ว่าหันปั้นผ้าแล้วนะคะ ปั้นผ้าไว้แล้ว ตากผ้าแล้วก็เลยสิออกไป ปั้นหญ้างัวใส่แม่ แม่เราออกไปก่อนแล้วนะคะ
ลงทงไปเล่นทงนา
<laughs>
อาจจะปลากระย่างไม่ได้ต้มปลาเลย
ปลากระแยงอยู่ในอ่างยายปลูกไว้ก็มี
อุ้ยแต่กินของทงไหมเนาะ
<laughs> ของทง ต้องไปเบิ่งก่อนว่าน้ำท่วมบ่ แล้วก็สิออกไปคอกงัวนะคะ เมื่อคืนนี้ก็ เอามาลัยให้แม่แล้วนะคะ มาลัยบ้านฮักมิมีนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณพี่น้องที่ให้ความรักความเมตตากับ มิมีแสงทองฟินแลนด์นะคะ แล้วก็อัน หลานก็อยากได้นำ ก็เลยเอาให้อาพวงหนึ่งนะคะหลานน้อย
เด็กน้อย เด็กน้อยได้มาเลยป้าดีใจโดดดงๆเลย
<laughs> ดีใจนะจ๊ะ พี่จะเอากลับบ้านเพิ่นเอิ้นเจ้าของว่าพี่นะพี่จะเอากลับบ้าน แต่ว่าบ่ให้ยายแกะยายก็ว่าบ่แกะเอาห้อยไว้ให้มันเบิ่งจนเป็นหนุ่มเลยว่าซั่นนะคะอานะคะอาเพิ่นผู้นี้ล่ะเพิ่นช่วย อัน ติดขัดอิหยังเพิ่นก็ช่วยนะคะ แม่อันยายน้องเซฟนี่ล่ะน้องสาวพ่อ นี่ก็เลยเอาให้ ยายพวงหนึ่งเอาให้อันแม่นะคะพวงบ้านฮักเอาให้แม่นะคะ แล้วก็พวงของ เพื่อนกุ้งนะคะ ขอบคุณด้วยนะคะ เพื่อนกุ้งแบบ ก็ทักมาถามกันห่วงใยกันตลอดเป็นห่วงคือเก่านั่นล่ะจ้ะ <laughs> นะคะเอาให้หลานน้อยไปนะคะเพิ่นดีใจว่าซั่นแหล้วโดดโด่งๆนะคะ เดี๋ยวสิ มีภาพให้เบิ่ง <laughs> ว่าเพิ่น ดีใจส่ำใดนะคะ <laughs> นะคะ ไปเบิ่งหลานน้อยดีใจนะคะกับแล้วก็ เดี๋ยวก็สิเบิ่งไอพรซ่อมรถนำนะคะเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งไอพรซ่อมรถ
ขอบคุณค่ะพี่ป่าก้อนยกมือขึ้นขอบคุณค่ะก้มลง
นางเทพได้ยังเนี่ย
เดี๋ยวได้มาไลอุ้ยดังดอ
ได้ยังได้ยัง
ต้องมาไล่
เลย
ฮะ
ต้องมาไล่งามเถอะ
ได้ยังครับ
แม่หน่อยแม่หน่อยเอาทางเราพี่มิก
เดี๋ยวว่าต้องเอาเลี้ยงแมวน้อย
เทปได้มาไลครับ
เสียวไปยังไม่ได้เอาไปยังถามเนี่ย
เอาไปไว้
เอาไปเก็บไว้ครับ
เอาไปไว้
เอาไปยังครับ
อันนี้อาเซบาอันนี้เอากลับบ้าน
ครับ เออเอา
เอากลับ
เอา
กลับบ้าน
บ้าน
กลับบ้าน
เลย
เอานี่ก็กลับบ้านอยากได้
ครับเอาจากบ้านเลยเนาะ
ให้เสียบซะเนาะ
บ้านได้บ้าน
ขอบคุณครับพี่ป้าก่อน
เอาเดี๋ยวเอาทั้งหมดตรงขอบคุณครับรอเลย
อันนี้เอากลับบ้าน
ครับเอาเลยลูก
ขอบคุณครับรอที่ทำไง
ขอบคุณครับพี่ป้าบุญวัดดีพี่ป้า
ขอบคุณครับ
เอาจุ๊บกันมาจุ๊บกันมาจุ๊บปากก่อน
เออวัดดีป้าก่อนว่าอีลุงเกียม ใจบ่
ชโยกันชโย
ยกมือเห็นด้วยเสียนะ
มวนแห้งบ่เต้นไหมมึงน่ะ
เต้นมาพี่บ้างเต้นมาอีกบ้างขึ้นมาพี่หายายบัน
โอ้
ได้ขึ้นได้อยุไม่ต้องถอดขึ้นได้อยุ
ได้ มันสิหายเด้ ไม่ได้แก้บ่ได้ดอกเนาะ
อันนี้ก็เช็ค
เราต้องเปลี่ยน
น้ำยา แอร์เช็คแอร์ค่ะ เพราะว่าเติมไปขี่ไปแล้วล่ะ เพราะถ้าเราจอดปั๊บ น้ำยาก็เบิดอีกแหละ สิล่ะพี่น้องรถมือแปด <laughs> ทั้งสองคันค่ะ คันนี้ก็ซ่อมตั้งแต่มื้อแรกที่เอามาเลย คือแบบ จั่งใดล่ะเราซ
อะไรรั่วเปลี่ยนซีล
ื้อรถโดยแบบ
เปลี่ยนโอลิงทั้งหมดแล้ว
คือความจำเป็นซื้อนะคะ มันบีบบังคับให้ต้อง
เปลี่ยนรังผึ้งตัวไหน
เนาะ
เหลืออยู่สองตัวตัวนี้กับตัวนี้ ไม่น่ารั่ว
ก็จำเป็นต้องซื้อก็เลยได้ สู้กันมานะคะ ตอนแรกกระจกก็เลื่อนบ่ได้ก็อันนี้ก็ได้ไปซ่อมเอง ได้ไปซ่อมเอง แล้วก็ มีหลายอย่างอยู่ ก็สู้ไป ดีแต่อ้ายเลาเป็นช่าง พอเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ได้ สู้ไปก่อนนะคะ
มันต้องเปลี่ยนรังผึ้ง
เปลี่ยนรังผึ้งติ
ตัวในเนี่ยรังผึ้งเปลี่ยนไฟเย็นเลย
ท่อบ่มีรั่วบ่มีหยัง แต่ก็เอาสิเอาเข้าไปเฮ็ด บ่ายนั่นตั่ว
ที่ซื้อมาทำเอง
นะ เดี๋ยวสิได้ออกไป เอาหญ้าช่วยยายก่อนยายตัด
เดี๋ยวข้างนี้ไปเหรอ
สิไป บ่ทันได้ไปกำลังตากผ้าแล้วจ้า <laughs> นี่ก็ได้หญ้าให้ลูกน้องแล้วจ้ะ ไอ้สิงหาน้อยนี่ยังไม่หายดีเลย กระแต มารวย มะลิคุณแม่ปุ๋ยย่างไปพุ่นแล้วเหลืออยู่เท่านี้ <laughs> แล้วก็สิพาแม่ไป คูเมืองอีก สิได้ไปเสียฌาปนกิจอยู่คูเมืองอีกค่ะ เพราะว่า เพิ่นมีใบมาทวง <laughs> ฌาปนกิจ หมู่บ้านมั้ง เงินล้านบ่แน่ใจ นะคะ ก็สิได้ออกไปพาแม่ไป เฮ็ดให้แล้ว แล้วธุระ ค่อยสิได้พักก็จ้า เดี๋ยวก็สิได้เข้าบ้านพักอีกแล้ว เพราะว่ารอบนี้ไลฟ์วันศุกร์ก็ต้องเข้าบ้านเร็วแน่นะจ๊ะ มื้ออื่นอาจจะได้ขับรถไปผู้เดียว ให้พรเตรียมงานนะคะ เดี๋ยวเข้าบ้านก่อนค่ะพี่น้อง ได้ไปอาบน้ำ ออกไปธุระคูเมืองอีก
ใส่ขังหัวแล้วว่าไปใส่กับสิเบิดอีก
ตาเดน กำลังหยิบพายายไปคูเมืองอู้แดดเด้อพี่น้องเอ่ย วันนี้ขี่รถช่างแอร์นะคะ ขี่รถแอร์ไป <laughs> ขับรถแอร์
รถแอร์เย็นเสียเสียเลย
เมื่อวานแล้วไปกับคุณแม่นะคะ ไปใส่นี่ตามกฎหมาย ไปเสียฌาปนกิจนำฌาปนกิจหมู่บ้าน เงินล้านใช่ไหม
จ้า
เงินล้าน ไปค่ะพี่น้องไปเที่ยวคูเมือง เสร็จธุระเรียบร้อยค่ะพี่น้อง ก็ได้ของกินกลับบ้าน แม่เต็มไม้เต็มมือตำบักหุ่งตำกุ้งขนมโคก ขนมโคกกระแสบด้วยค่ะ น้ำยาข้าวปุ้น แล้วข้าวปุ้น ยาย
จ้า น้องเอิร์ธไม่ได้มาฉีดยาค่ะโอ้น้องฮาน
คือได้ยินข่าวว่าน้องเตยมาฉีดยาอยู่คูเมืองเลยเตยรังสิมันรักมาเยี่ยมยามบ้าน
walk in
ยามบ้านตัวนี้โอ้ยจะว่าแบบใดดอก
เขา walk in มาเตี๋ย
บอกอินมาหรือเปล่านะคะไม่แน่ใจว่านานิ้งจองหายหรือเปล่านะคะ
walk in ได้บ่เป็นหยังคูเมืองรับได้เบิด
ได้หมดค่ะได้หมดนะคะไผ่พระท่านเนี่ยสิ
ไฟเซอร์ด้วยนะ
โอ้เตยขึ้นมาให้ได้ไฟเซอร์ เข็มแรกผ่านไป
อสมยังไม่ได้ฉีดเลยไฟเซอร์
<laughs> แม่เป็นอสมยังไม่ได้ฉีดไฟเซอร์เลยนะคะ
โอ้
แล้วนะคะพี่น้องกำลังสิกลับบ้านนะคะ
อืม
ก็ยังไม่เสร็จสิ้นคือปีหน้าแล้วค่อยสิแล้วนะคะของสหกรณ์อันที่เลี้ยงงัวนี่แหละค่ะขายงัวก็เอามาใส่หนีงัวนะคะ เหลือของธกสอีกนี่นะคะค่อยปลดค่อยแก้ไป
แต่นี่ตามกฎหมาย
<laughs> แม่ก็ขายงัวนะคะแต่ก็ได้มาจำนวนหนึ่งนะคะแต่ปลายมันก็ อันนี้ก็เอามาตื้มกัน <laughs> เอามาตื้มไปให้เรานะคะก็บ่นั่นเองเขาที่เขาทางบันไดเขาเป็นค่อยไปครับน้อง นะคะเดี๋ยวสิกลับบ้านแล้วค่ะขออนุญาตกลับบ้านไปกินข้าวเที่ยงนะคะพ่อก็สั่งว่าอันเอาต้มเปื่อยๆมากินเด้อซั่น
ลาบขมต้มแซ่บ
สั่งพร <laughs> ก็มาหาแนวแซ่บๆมากินแนวซั่นโอ้ยจะหาอย่างนอซั่นดอกก็เลยได้นั่นละแซ่บสุดกับตำบักหุ่งนี่แหละพี่น้องไปค่ะพ้อกันอยู่บ้านขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปนะคะขอบคุณที่ให้กำลังใจนะคะพี่น้องค่ะเบอร์สุภูสุคน
ลาบขม ลาบขมต้มแซ่บเลยสิต้ม
ลาบขมต้มแซ่บ ลาบมันขม
ต้มมันแซ่บก็เลยสิ
ต้มมันแซ่บก็เลยซื้อแต่ต้ม <laughs> ลาบมันขมเลยกินแต่ต้ม <laughs> ไปค่ะพี่น้องกลับบ้านนะคะขอบคุณที่ให้กำลังใจกันนะคะพี่น้องค่ะพ้อกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
ลาบขมต้มแซ่บ